สวัสดีค่ะ อยู่ที่ตลาดจริงใจนะคะ ที่เชียงใหม่ เข้ามาช้อปปิ้งหาของรับประทานกันค่ะ ตอนนี้มาที่ร้านแรกเลยเนาะนี่น่าสนใจมาก เห็นไหมอะไร เห็นไหมอะไร สวัสดีค่ะแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายไปฝากเพื่อนหน่อยได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อน หนูชื่อแม่ชื่นนะคะ มาจากช่อง YouTube แม่ค้าชื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อนุชค่ะ
ชื่อคุณแม่นุช
ค่ะ
ทีนี้ไหนๆคุณแม่นุชก็ขยับมาหาเราถึงขนาดนี้แล้วต้องรบกวนถามราคาแล้วค่ะไอเนี้ยหนูสะดุดตามากเลยมันคือ
หมูย่างเกลือค่ะ รสชาติออกเค็มนิดๆนะคะ
หมูย่างเกลือ
ใช้หมัก 1 วันแล้วมาย่างอีก1วันค่ะ
บอกสูตรเรียบร้อยเลยทำได้ก็ทำทำไม่ได้มาซื้อเอา
ค่ะ ไม่มีสีไม่มีสาร
แต่เห็นสีสวยๆเทคนิคหลังครัวบอกเรียบร้อย
ใช้เลือดหมักแบบสูตรโบราณ
ทีนี้เพื่อความสะดวกสบายเราซื้อเขารับประทานมันง่ายที่สุด ใครเป็นคนลงมือทำอ่ะ คุณแม่ทำเองเปล่าคุณแม่ทำคนเดียวจริงเหรอ
ทำเองค่ะทำเอง ค่ะ
มีใครช่วยเปล่า
มีลูกทีมช่วย2คน
อ๋อเป็นกลุ่มวิสาหกิจหรือเปล่าคะ
3 คน ค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ
กลุ่มอะไรคะ คุณแม่มีชื่อไหม
กลุ่ม สตรีศรีประดู่ดอยสะเก็ดอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะอำเภอดอยสะเก็ดนะคะ
ค่ะ คุณแม่เป็นคนดอยสะเก็ดเนาะ
ค่ะคนดอยสะเก็ด
ค่ะ คนดอยสะเก็ดใจดีถามราคาเลยดีกว่า ราคาเท่าไหร่คะ
70 บาทค่ะ
หนูเห็นมีอันใหญ่
ถุงใหญ่ 150ค่ะ
เห็นมีอันใหญ่ด้วยถุงใหญ่นี่กี่ขีด
ก็4ขีดค่ะ ประมาณ4ขีด แล้วนี่ขีดกว่า
อันนี้4 ขีด 150อันนี้ขีดกว่า70เลือกเลยนะคะ2อย่าง ซื้อ2อันก็ได้ค่ะ เก็บไว้ทานได้นานเนาะ
ค่ะ
เอาใส่ตู้เย็นไหมคะ ต้องใส่ไหม
อยู่ข้างนอกไว้อาทิตย์ตู้เย็นได้เป็นเดือนค่ะ
เก็บเข้าตู้เย็นดีกว่า แล้วก็แกะออกมาวิธีรับประทานทำยังไงอะคะ สอนหนูหน่อย
ถ้าเราเก็บไว้เรามาอุ่นนิดหน่อยใส่ไมโครเวฟประมาณ2นาทีนะคะ
หมายถึงว่าแกะปุ๊บหยิบมาใส่จานเข้าไมโครเวฟ2นาทีรับประทานได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าที่บ้าน
ค่ะ มันจะนุ่มไม่เหนียวนะคะ
นี่สมมติหนูซื้อเสร็จแล้วขึ้นดอยหนูไม่มีไมโครเวฟหนูแกะแล้วรับประทานได้เลยไหมเนี่ย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ง่ายง่ายจริงๆหนูเห็นมีเม็ดถั่วหนูขออนุญาตเดินตามคุณแม่ไปถั่ว
มีปลาก็ได้
อ่ะมีปลาด้วยเดี๋ยวหนูข้ามไปถั่วก่อนข้ามมาทางนี้ก่อนของเยอะมาก นี่หน้าตาเหมือนกันรสเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
คนละรสกันนี่ถั่วลายเสือนี่เสือซ่อนลายค่ะนี่ลายเสือ
<laughs> ชื่อน่ารัก
ลายเสือเสือซ่อนลายออกรสชาติเค็มนิดๆนะคะ วิธีทำก็เอามาต้มก่อนถึงมา
อ่ะอันนี้ อ่ะตัวไหนต้มตัวนี้ต้ม
คั่ว ค่ะ เสือซ่อนลายจะต้มค่ะ
ต้มแล้วคั่วแล้วใส่เกลือไหม
ค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
อ่ะตัวนี้ต้มไหม
ไม่ต้มอันนี้คั่วเลยค่ะ
ก็จะอันนี้จะกรอบอันนี้จะนิ่ม อย่าง
กรอบเหมือนกันค่ะ
เอากรอบเหมือนกันเพราะว่าผ่านการคั่วใช่ไหมคะ
ค่ะต่างรสชาติที่มันมีเค็มนิดๆค่ะ
อันนี้ชื่อเสืออะไรนะคะ
เสือซ่อนลายค่ะ
เสือซ่อนลายราคา
ผู้ชายไม่ชอบ
<laughs> เดี๋ยวนะมามุกไหนหนูรับไม่ทันเลยเนี่ยเสือซ่อนลายราคา
ค่ะ 130 บาท
น้ำหนัก
4ขีดค่ะ
โอเคอันนี้เป็นเสือ
ลายเสือค่ะ
ลายเสือ
หวานกรอบค่ะ
ราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันค่ะ
เลือกเอาไปสักเสือหนึ่งนะคะเสือไหนก็ได้
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็มีถั่วอีกอันนี้ก็ถั่วแล้วอันนี้ก็ถั่วอีกอันนี้ถั่วอะไรคะ
ค่ะ ถั่วคั่วทรายค่ะ
หนูขอดูสักถุงหนึ่ง คั่วเฉยๆไม่ได้ต้องคั่วทรายด้วย
พวก ค่ะ
มันจะอร่อยขึ้น
อร่อยแล้วจะกรอบหอม
เปิดปุ๊บแกะปั๊บรับประทานได้เลย
ค่ะ
กรอบหอมเห็นเม็ดเล็กๆนี่เนื้อข้างใน
เต็มเลยค่ะ
เต็มเมล็ดแกะให้หนูดูหน่อยอันนึง
ไม่ฝ่อค่ะ
ต้องให้หนูเชื่อให้ได้ก่อน
หนูจะโฆษณาได้ถูกนะ
<laughs> โอ้โห ฝักเล็กนิดเดียวดูสิแต่ข้างในเบิ่มเบิ่มอิ่มเลย นะคะอันนี้ราคาเป็นไงคะขายเป็นอันนี้ถุง
30 บาทละ2 ขีดครึ่ง
อันนี้2 ขีดครึ่ง
ค่ะ
2 ขีดครึ่ง30 บาทหนูเห็นมีถุง
ค่ะนี่ครึ่งโลค่ะ
ถ้าครึ่งโลล่ะ
60ค่ะ
ก็เลือกเอาตามสบายแต่หนูบอกเลยนะเพื่อนหนูว่าอยู่กรุงเทพเสียส่วนมากช่วยหน่อยทำยังไงดีเขาอยู่ไกลแต่เขาอยากรับประทานของคุณแม่
ส่งได้ค่ะ
ส่งยังไงอ่ะส่งผ่านอะไร
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งส่งที่ไหนอ่ะ
แปลว่าลูกค้าต้องจ่ายค่าส่งเองใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ก็ช่วยคุณแม่นะคะก็คือของพวกเนี้ยที่ทำทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เลยเรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยนะเป็นของ
วิสาหกิจชุม
วิสาหกิจชุมชนไหนชื่ออะไรหนูมีป้ายโชว์โฆษณาหน่อยไหม พร้อมมากคุณแม่พร้อมมากมีเบอร์ด้วยติดต่อทางนี้เบอร์อะไรคะเนี่ย0837653545แปลว่าถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะมาที่นี่ที่ตลาดจริงใจนะคะคุณแม่ก็จะยืนอยู่ตรงด้าน ใกล้ๆถนนนะคะเข้ามานิดนึงแต่ถ้าเกิดมาไม่ถึงเพราะว่าช่วงนี้เดินทางอาจ
โทรหาก็ได้
โทรหาก่อนเดี๋ยวคุณแม่จัดการให้ส่งยังไงก็ว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
เนาะอ่ะเดี๋ยว ฝากไว้ตรงไหนดีตืด <laughs>
เห็นหรือเปล่า
นี่ไงเห็นคุณแม่ไม่ต้องห่วงเห็นแน่นอนหนูทวนเบอร์ให้เรียบร้อยแล้วโอเคงั้นเดี๋ยว อย่างที่ฝากไว้นะคะว่าที่เชียงใหม่ของน่ารับประทานเยอะเลยและนี่เป็นของที่แบบเหมาะมากที่จะเก็บเอาไว้รับประทานได้นานๆติดต่อคุณแม่มานะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ